สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำเกี๊ยวในสไตล์ของมังสวิรัติกันนะคะทุกคน ทำหนึ่งครั้งนะคะ ทำได้ถึงสามเมนูด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียก็ค่อยมาแชร์กันทีหลังนะคะ วันนี้นำเสนอสามเมนูค่ะ มาค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมของไส้กันนะคะ คือไส้นี้ห่อทำครั้งเดียวนะคะ เพื่อนๆก็ห่อเตรียมไว้ แล้วก็เวลาเราอยากจะทำเมนูต่างๆนะคะ เราก็นำมาทำได้สะดวกมากๆเลยค่ะ นำเห็ดหอมนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่ให้นิ่มดีเลยนะคะ สำหรับวิธีการแช่เห็ดหอมแบบนี้นะคะ เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพราะว่ามันสะดวกมากๆเลยนะคะ นำขวดโหลที่มีฝาปิดเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป เขย่าล้างให้สะอาดสัก สองสาม รอบ หลังจากนั้นใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็ปิดฝานะคะ จะคว่ำไว้หรือจะตั้งไว้ก็ได้นะคะ ทำวิธีนี้เห็ดหอมก็คือจะนิ่มทั่วถึงนะคะ เราไม่ต้องมาหยิบกลับเขานะคะ คือคว่ำไว้แล้วก็สามารถทิ้งไว้แบบนั้นได้เลย จนกว่าเขาจะนิ่มดีนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาล้างแล้วก็นำมาใช้ สำหรับเต้าหู้หนึ่งก้อนนี้นะคะ เราเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะช่องแช่แข็ง เพราะว่าบางทีมันทานไม่ทันเนาะ นำมาแช่แข็งแล้วเวลาจะใช้งานก็นำมาบีบน้ำออกนะคะ มันก็จะทำให้เนื้อของเต้าหู้แน่นดีด้วยนะคะทุกคน เราผ่าเป็นสี่ส่วนค่ะ เราเก็บไว้ก่อนหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ในสามก้อนนี้เราก็จะนำมาบดละเอียดนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบพวกหมูสับไก่สับอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้สับเนาะ สำหรับเห็ดหอมอันนี้ก็แช่ไว้นิ่มดีแล้วนะคะ พร้อมใช้งาน แล้วก็จะนำมาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างฝุ่นที่มันติดอยู่กับแบบพวกซอกหลืบของเห็ดนี่นะคะ ล้างอีกสักรอบหนึ่ง บีบน้ำให้แห้ง แล้วก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดหอมที่นุ่มดีแล้วนะคะ เราเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็หั่นเป็นตามยาวหรือว่าหั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้นะคะแล้วเราก็จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งค่ะ ถ้วยเล็กๆนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ก่อน แล้วก็นำอีกส่วนที่มันเป็นถ้วยใหญ่นี่นำมาใส่ในเต้าหู้นะคะ แล้วเราก็จะใช้เครื่องบดสับอันเนี้ยทำให้เขาละเอียดดีอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของเรานะคะ ขาดไม่ได้สำหรับตัวเราเองนะคะ ทุกคนก็จะต้องมีกระเทียมสับนะคะ แล้วก็เกลือพริกไทยนะคะ ก็เป็นส่วนผสมแบบง่ายๆประมาณนี้เนาะ ใส่กระเทียมสับลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน ใส่เกลือนะคะ วันนี้เราใช้เกลือฮิมาลัย แล้วก็พริกไทยบด แล้วก็น้ำมันงา เพิ่มความหอมนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอย่างดีนะคะ และคราวนี้ก็ค่อยชิมรส ถ้าเกิดยังไม่เค็มนะคะ ก็ใส่ซอสภูเขาลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ ชิมดูได้นะคะ เต้าหู้ก็คือสามารถชิมได้ พอชิมรสชาติเป็นที่พอใจแล้วก็พักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ และเราก็จะมาหั่นเต้าหู้ในส่วนที่เหลือนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เกิด texture เนาะ คือถ้าเกิดเราเอาเต้าหู้กับเห็ดเนี่ยไปบดซะละเอียดละ มันกินแล้วมันก็เวลาเคี้ยวมันก็จะแบบว่าไม่มี texture นะคะ มันก็จะทำให้การรับประทานอาหารมันก็จะทำแบบนี้มันก็จะเพิ่มรสชาติมากขึ้น แล้วก็ใส่เห็ดหอมที่เราหั่นไว้ลงไป แล้วก็ใส่แป้งมัน หนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ ให้มันมีความข้นหนืดให้มันติดกันนะเนาะ หลังจากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้สักครู่หนึ่งค่ะ พักไว้ แล้วคราวนี้เราก็จะนำแผ่นเกี๊ยวนะคะ มาห่อ อันนี้คือเส้น เอ่อ ไส้ <laughs> ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดผิดเป็นบางครั้งนะคะ ทุกคน อันนี้คือ แผ่นเต้า แผ่นเกี๊ยวค่ะ แผ่นเกี๊ยวค่ะ แล้วก็ เกี๊ยวก็คือถ้าเกิดเป็นเกี๊ยวบ้านเรามันจะแผ่นเล็กแล้วก็บางกว่านี้เนาะ อันนี้มันเป็นแผ่นเกี๊ยวแช่แข็งนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีห่อเกี๊ยวนะคะ เพื่อนๆ ใส่ไส้ลงไปม้วนไป สองสาม รอบนะคะ แล้วก็พับแบบนี้ค่ะ สนุกมากเลยนะคะ ในขั้นตอนของการห่อเกี๊ยวเราชอบมากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มันเป็นอะไรที่ห่อง่ายแล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะ ใส่ไส้ลงไปหมุนๆปุ้นแล้วก็บิดเป็นเกลียวนะคะ ก็จะได้แล้วเรียบร้อย หลังจากเราห่อเกี๊ยวเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปเข้าช่องแช่แข็งนะคะ ใส่กล่องแล้วก็นำเข้าช่องฟรีซให้แข็งตัวดีเลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่เราไม่ได้นำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ เราก็จะนึ่งค่ะ ทำการนึ่งชิมก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก เพราะว่าในส่วนที่เหลือเราทานไม่ทันถูกไหมถูก <laughs> ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ก่อน แล้วก็นำมานึ่งนะคะ นึ่งให้สุกดีเลย แล้วเราก็กินกับ เอ่อ ผักลวก ผักนึ่งนะคะ พอเรานึ่งสุกแล้วเนี่ย เราก็จัดใส่จานนะคะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ โรย เออไม่ใช่ ขอโทษนะคะ เราก็จะโรยด้วยน้ำมันงาค่ะ ให้เขามีความหอม แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นแค่นี้ก็ยั่วแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมีบรอกโคลีลวกนะคะ แล้วเราก็จะจิ้มด้วย อันนี้คือซีอิ๊วขาวค่ะ ก็คือแค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้เมนูเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนเกี๊ยวซ่ามากกว่าเนาะ เพราะมันมัน เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะ ก็จะได้เป็นมื้อค่ำนะคะ วันนี้เป็นเกี๊ยวซ่ามังสวิรัติค่ะ จิ้มกับซอส แล้วก็กินกับผักลวก สำหรับเมนูถัดมานะคะ ก็จะเป็น เกี๊ยวน้ำนะคะ เพื่อนๆก็ต้มน้ำซุปนะคะ ใส่แครอทหอมใหญ่ลงไป หรือว่าผักชนิดอื่นๆที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ พอน้ำเดือดดีก็ใส่เกี๊ยวของเราลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจชอบนะคะ ต้มจนเกี๊ยวสุกดีเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะในการทำเกี๊ยวน้ำของเราในวันนี้ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นน้ำซุปร้อนๆกินแล้วชื่นใจมากค่ะ แล้วก็ ไส้เกี๊ยวอันนี้นะคะก็คืออร่อยแล้วก็เป็นมังสวิรัติด้วยนะคะ ก็สำหรับใครไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เมนูนี้ก็คือตอบโจทย์ค่ะ ทำครั้งเดียวก็ ผสมไส้ครั้งเดียวนะคะ ก็นำมาห่อแล้วก็เก็บไว้ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะทำเมนูอะไรบ้างคะ เพราะว่าเมนูถัดไปเนี่ยของเราเอาเกี๊ยวซ่าอันนี้นะคะ ไปใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ สามร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็คือกลับไปกลับมาประมาณนั้นจนกว่าเหลือง จนกว่าจะเหลืองกรอบดีเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ทานกับส้มตำทานกับสลัดเป็นของว่างนะคะ ก็คือทั้งสามเมนูที่เรามาทำในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำเมนูมังสวิรัตินะคะ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นเมนูของเกี๊ยวหรือว่าเกี๊ยวซ่านั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ใครนำไปทำ สร้างสรรค์เป็นเมนูอะไรบ้างก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ เราก็จะได้ก๊อปเป็นไอเดียของเราด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ